เอาใหม่ step ที่สามไม่ได้ยินเสียงเฮเลยพากันตื่นหรือยัง หรือว่า
หลงกินอันที่สองหรือเปล่า
กินหรือว่ายังอยากกินกาแฟตอนเช้าอยู่
ยังอุ้ยน้องน้องๆกินกาแฟไป
บ่โอ้แต่วันนี้อันนี้เนาะพี่เออโอเคโอเค
แล้วก็
อืมอืม
อ่าลำดับต่อไปพี่ขอแจ้ง
Chat จีพี ที
บ่โอ้
กำหนดการพอคร่าวๆก่อนนะ
ว่า
แล้วก็ Suno
โอเคว่า
ในวันนี้
เอ ไอ
ว่าว่าแต่อย่าเลิกคำด้วย
สภาเด็กและเยาวชนอำเภอดงหลวงได้จัดกิจกรรม
<laughs> ขอ ขอเลิกสักสี่ห้าโมงเย็นหน่อยสักดี
ไม่เลิกหรอก
โครงการสภาเด็กและเยาวชนอำเภอดงหลวง
เออ พอไหม แต่ละปีจนคำ
สานพลังร่วมใจป้องกันภัยต้านยาเสพติด อ่ะ เวลาแปดนาฬิกาถึง
ก็จะซ้อมเออฝึก ฝึกการเป็น
เก้านาฬิกาลงทะเบียน
วิทยากร
เวลาเก้านาฬิกาเป็นพิธีเปิดโครงการ
อืม อืม
สภาเด็กและเยาวชนอำเภอดงหลวง เก้านาฬิกาสามสิบถึงสิบนาฬิกาสามสิบ
อืม
การบรรยายหัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด
อืม
โดยวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอดงหลวง สิบนาฬิกาสามสิบถึงสิบสองนาฬิกาเป็นการบรรยายหัวข้อโทษและภัยของยาเสพติด โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลดงหลวง สิบสองนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกาเป็นการพักรับประทานอาหารกลางวัน สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบ
<laughs> ได้แล้วเด้อ
เป็นกิจกรรมกระบวนการสื่อสัมพันธ์และกิจกรรมนันทนาการ
อืม
กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากวันนี้ท่านนายอำเภอดงหลวงนะครับท่านพิเชษฐ์ศรีมารุตได้เข้าไปเป็นพิธีกรแล้วก็ร่วมพิธีเปิดการอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดมุกดาหารนะครับก็ได้มอบให้ผมนะครับนายสุพจน์ผิวดำนะครับจะเป็นปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครองนะครับ
อ๋อ อบรมชบยมุกเนาะ ของอำเภอไป
จากที่ถ้าจะลูกๆเคยได้ยินก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าปลัดอาวุโส นะครับ สำหรับเรื่องปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ใช้วาทกรรมเฉยๆแก้ไขปัญหาไม่ได้ คุณจะไป เดินรณรงค์ไปพูดไปอะไรเนี่ย นะฮะ ไม่แก้ไขไม่ได้แก้ไขได้ใครแก้ไขได้ปัญหายาเสพติด
อืม อืม
ตัวเราเอง ตัวทุกคนเนี่ยแหละถ้าไม่ไปยุ่งกับมันมันจะมาหาเราไหม ยาเสพติด ขายอยู่ที่ไหน บอกเอ้ยบางคนเอ้ยมีขายเยอะแยะ หาซื้อง่ายกว่าขนมอีก
อืม
ควักตังค์ให้ไปซื้อบอกซื้อไม่ได้หรอก
อืม
เอาไป
อ่ะยกให้หมดเลยทีนี้เร็วนิ้วชี้ หน้าก็หากันครับแต่ละแถวแถวด้านขวามือ ด้านล่างเร็วที่มาเนี่ยเขาคัดมาเพื่อมาเป็น ค่ายโดยเฉพาะแล้วเนี่ย อันนี้ไม่มีคู่ เอ้า เร็วครับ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  เดี๋ยวจะให้ ซาลาเปายิงฉุบ เอาหมุนมือหมุนมือ เอาหมุนมือแล้วหมุนมือ เอาใส่เลยสามชั้นเอาหมุนมือหมุนมือ ตีทำไม โอ้ยมาคนละวงเนี่ย เอาหมุนมือหมุนมือ เอาหมุนไปด้านซ้าย เอาย้ายมาด้านขวา แล้วก็มาข้างหน้า ย้ายมาด้านหลัง พร้อม เอาหมุนมือหมุนมือ ดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังดูด้านหลัง เอาหมุนมือหมุนมือโอ้ยไปยังแล้วก็เป่ายิงชุบ เอาใครแพ้ใครแพ้ เอาใครแพ้เอาจนเอาจนใครแพ้ยืนขึ้น เร็ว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 โอ้โหนี่จะมาเป็นเยาวชนค่าย กับไม่กล้าแสดงออก เออ เนี่ยเขาโรงเรียนคัดหัวกะทิมาเลยเนี่ยรู้ไหม คัดมาเพื่อที่จะเก็บ เกี่ยวตรงนี้ไปทำค่ายในโรงเรียนของเรา อ้าวพูดตามนี่เธอ ชี้ไปที่เพื่อนคนที่แพ้นี่เธอ ไอ้คนที่ชนะใช่ไหมคนที่แพ้ยืนใช่ไหม ใช่ป่ะ นี่เธอ เธอชนะฉันใช่ไหม เธอชนะฉันใช่ไหม นายชนะเราใช่ไหม ลุกขึ้นเต้นให้เราดูเดี๋ยวนี้ เอานั่งลง ยืนขึ้นยืนขึ้นเอาเร็วเพื่อนขอแล้วโอ้โหเร็ว คนที่ชนะเร็ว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 
นะครับเอารู้ไหมเรามาทำอะไรเมื่อเช้าเขาบอก ไม่รู้งงลืม เออออกมาจากบ้านจ้าเขาแกมาจะเฮือนมาเออคุณครูบอกมาขึ้นรถรถมามากับเขาใช่ไหม เออนะเอาละ วันนี้นะครับที่พวกเรามา มาเป็นตัวแทนโรงเรียน นะครับครูประทีปบอกวันนี้เราจะเก็บเกี่ยวความรู้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ ในประเทศไทยทุกวันนี้เอาจริงๆเลย เราไม่รู้ว่ากฎหมายนี่ ที่มาที่ไป มาทำไม หน้าที่สำคัญคือกฎหมายคือควบคุมความประพฤตินะ ความประพฤติทุกอย่างเลยในสังคมนะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดตั้งแต่เกิดมาแต่มีกฎหมายควบคุมหมดจนตายเข้าโรงเรียนมีกฎหมายควบคุมไหม มีนะครับเข้าโรงเรียนมามีกฎหมายควบคุม ที่มาที่ไป สมัยก่อนยาบ้าไม่ผิดกฎหมายนะ รู้ไหม สมัยตั้งแต่กี่ปีเรายังไม่เกิดหรอกน่าจะสามสิบสี่สิบปีก่อน สมัยก่อน ยาบ้าไม่ได้ชื่อยาบ้าด้วยอ่าแต่ว่าเขาเรียกว่า เยี่ยมมากพอเพื่อนๆหน่อยเขาเรียกว่ายาม้านะครับอ่า สมัยก่อนเป็นยาม้า เสียบแล้วเป็นไง ดีด เหมือนม้ากันเลย เอาละบาทนี้ คนที่เสพยาม้ายุคนั้นเนี่ยทั้งพวกสิงรถบรรทุกขี่ให้เอ้ยเสพเพื่อให้ขับรถบรรทุกได้ แล้วก็พวกที่ เสพยาม้าเพื่อให้อ่านหนังสือได้ ปรากฏว่า อาละว่า อาละวาดยังไงสมัยนั้นมันจะมีลักษณะเฉพาะ ถ้าเราเกิดทันสมัยสัก สามสิบสี่สิบปีก่อนยี่สิบสามสิบปีก่อน เออไม่ทันหรอกรุ่นพ่อเราน่าจะทันอยู่นะ มันจะมีลักษณะคือ ชอบไปจับตัวประกัน อ่าเป็นยังไงออกข่าวรายวัน คนเสพยาม้าจับตัวประกันมีดจี้คอ ตัวประกันก็ยืนเทเลอร์อยู่คนเสพยาม้าก็มีดแล้วเสียบคอหยุดจะเข้ามาหยุดจะเข้ามาเข้ามาจะเสียบนะ มีข่าวรายวันยุคนั้นโอ้ยนะตำรวจที่ปวดหัวมากเลยแต่ละวันไม่ทำอะไรจับเสียบจับเสียบอย่างเดียว นะ ปวดหัว ยุคหนึ่งก็เลยโอ้ยไม่ไหวเลยยามาปล่อยให้ถูกกฎหมายไม่ได้นะ ทางสภาผู้แทนราษฎรที่พวกเราเลือกไปนั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนบัดนี้ เปลี่ยนให้ยามา อันดับแรก เปลี่ยนชื่อมันก่อน เปลี่ยนมาเป็นยาบ้าจนถึงทุกวันนี้นะที่มาที่ไป แล้วก็เปลี่ยนให้มันผิดกฎหมายด้วย สมัยนั้นกฎหมายแรงมาก ยุคนั้นเขาเรียกว่าเป็นการทำสงครามกับยาเสพติดควบคุมได้นะ เราได้อยู่ในสังคมที่ปลอดภัยจากยาเสพติด อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าทุกวันนี้นี่กฎหมาย อ่อนลงมากส่วนใหญ่เขาเน้นเรื่องเศรษฐกิจนะเพื่อให้ขาย กัญชาได้ใช้ใบกระท่อมได้ไปทีนี้ผลกระทบ พวกเราก็เลยรับเต็มๆนะโอ้ยกัญชาก็เสรียาบ้าเกือบจะเสรีแล้วยาบ้าดิ จะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองถ้าเราไปยุ่งเกี่ยว บางที มีเพื่อนเอ๊ะฝากถือกระเป๋าให้แน่มูถือปั๊บปรากฏว่าในกระเป๋ามียาบ้าสิบเม็ดตายแล้วตำรวจจับเข้าด่านตำรวจตำรวจจับ ซวยเลย นะครับถือว่าเราเป็นผู้ครอบครองยาบ้านะครับอันนี้ฝากไว้เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมอบต่อให้ครูประทีปดำเนินการต่อนะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ